สวัสดีครับนักเรียนทุกคน คลิปนี้เป็นเรื่องของส่วนต่างๆของรูปสามเหลี่ยม เมื่อเรียนจบคลิปนี้นักเรียนระบุส่วนต่างๆของรูปสามเหลี่ยมได้ จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นมาทบทวนชนิดของรูปสามเหลี่ยมจาก ขนาดของมุมแล้วก็ตามจากความยาวของด้านกันก่อนเลยนะครับ ชนิดรูปสามเหลี่ยมโดยพิจารณาจากขนาดของมุมจำแนกได้สามชนิดคือ หนึ่ง รูปสามเหลี่ยมมุมแหลมก็คือจะมีมุมทุกมุมนะครับเป็นมุมแหลม สอง รูปสามเหลี่ยมมุมฉากก็คือมีมุมฉากหนึ่งมุมนะครับ แล้วก็สาม รูปสามเหลี่ยมมุมป้านก็คือจะมีมุมป้านนะครับหนึ่งมุม แล้วก็ชนิดของรูปสามเหลี่ยมโดยพิจารณาจากความยาวของด้านก็จำแนกได้สามชนิดเช่นเดียวกันก็คือหนึ่ง รูปสามเหลี่ยมด้านเท่า ก็คือจะมีด้านทุกด้านนะครับยาวเท่ากันนะครับ สอง รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วก็จะมีด้านยาวเท่ากันสองด้านนะครับ แล้วก็สาม รูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า ก็คือจะไม่มีด้านใดยาวเท่ากันเลยนะครับ ต่อไป จะเป็นเรื่องของส่วนต่างๆของรูปสามเหลี่ยม ซึ่งจะประกอบไปด้วยฐาน มุมที่ฐาน มุมยอด ด้านประกอบมุมยอด ส่วนสูง และความสูงนะครับ จะเป็นยังไงไปดูต่อเลยครับ ข้อหนึ่งนะครับ ถ้าเรามีรูปสามเหลี่ยมนะครับ อสมอ่ะนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทำข้อตกลงเกี่ยวกับการเรียกชื่อรูปสามเหลี่ยมนะครับ จะเรียกได้ สองแบบก็คือ ตามเข็มอ่านตามเข็มนาฬิกาหรือทวนเข็มนาฬิกาก็ได้นะครับ แต่ในในคลิปนี้นะครับครูจะ ขออ่านตามเข็มนาฬิกานะครับ โดยเราจะเริ่มจากจุดใดก่อนก็ได้นะครับ ตรงนี้ครูเริ่มจากอสม หรือสามเหลี่ยมสมอ หรือสามเหลี่ยมมอสนะครับ ได้หมดเลยนะครับ แต่ต้องอ่านไปในทางเดียวกันก็คือตามเข็มนาฬิกาหรือทวนเข็มนาฬิกาก็ได้นะครับ อ่ะ นะครับ เมื่อเราเริ่มเมื่อกำหนดด้านใดด้านหนึ่งเป็นฐาน อย่างเช่นข้อนี้ กำหนดด้านมอเป็นฐาน เราก็จะทำได้อย่างแรกเลย เมื่อได้ฐานก็จะรู้ มุมที่ฐานนะครับ ก็คือในที่นี้ก็คือมุมมกับมุมอ นะครับ ก็คือมุมที่ฐานก็ต้องอยู่กับ ฐานนะครับ จากนั้น มุมที่อยู่ตรงข้ามกับฐานนะครับ คือมุมสเนี่ย เราก็จะเรียกว่ามุมยอดนะครับ เมื่อทราบมุมยอดเราก็จะทราบ ด้านประกอบมุมยอด ก็คือด้านที่ประกอบกันขึ้นเป็นมุมยอดนะครับ ก็คือสองด้านอสกับด้านสมนั่นเองนะครับ แล้วก็ ถ้าเราลากเส้นจากมุมยอดมาตั้งฉากกับฐานนะครับ อย่างเช่นข้อนี้ก็คือสทนะครับ ด้านสทตรงนี้นะครับ เราจะเรียกว่า ส่วนสูง และความยาวของส่วนสูงนะครับ อย่างข้อนี้คือ สี่จุดห้า เราจะเรียกว่าความสูง นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองไปตอบกันดูนะครับ ฐานก็คือเมื่อกี้นะครับ ตามเข็มนาฬิกาคือมอ นะครับ เป็นฐาน สัญลักษณ์ขีดข้างบนตรงนี้เราเรียกว่าด้านนะครับ อ่านว่าด้านมอนะครับ มุมที่ฐานก็คือมุมมกับมุมอตรงนี้ แต่เราจะต้องเรียกสามตัวอักษร เพราะฉะนั้น มุมแรกมุมมนะครับ ก็คือ สมอนะครับ มีสัญลักษณ์แบบนี้อยู่ข้างบนก็คือหมวกนะครับ อ่านว่ามุม สมอนะครับนะครับ มุมมจะเป็นมุมยอดที่อยู่ตรงกลางนะครับ และอีกมุมหนึ่งก็คือมุม มอ สนะครับ มุมที่เป็นมุมยอดจะต้องอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ใส่หมวกให้ด้วยนะครับ ต่อไปมุมยอดนะครับ ก็คือมุมสต้องอ่านว่ามุมอสมนะครับ นี่นะครับอสมนะครับ แล้วก็ด้านประกอบมุมยอดนะครับ อ่านตามเข็มนาฬิกาด้านแรกคือด้านอส และก็ด้านสมนะครับ นี่นะครับ ด้านอส และด้าน สมนะครับ ส่วนสูงก็คือด้านสทนะครับ ด้านสท แล้วก็ความสูงก็คือ สี่จุดห้า เซนติเมตรนะครับ นี่คือส่วนต่างๆของรูปสามเหลี่ยมนะครับ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนักเรียนสังเกตดีๆนะครับ การอ่านชื่อ ด้าน การอ่านชื่อมุมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อที่สองกันเลย เป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนกันเลยนะครับ สามเหลี่ยมอสมรูปเดียวกันเลย เพียงแต่ข้อนี้นะครับ ครูเปลี่ยนด้าน เปลี่ยนฐานนะครับ กำหนดให้ฐานเป็นฐานด้าน สมนะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนแรกของรูปที่หนึ่งเนี่ยเรากำหนดให้ด้าน มอเป็นฐานนะครับ แต่ข้อที่สองกำหนดให้ ฐานนะครับ คือด้านสมนะครับ เพราะฉะนั้นมุมที่ฐานก็จะเปลี่ยนไปตามฐานนะครับ ตรงนี้จะเป็นมุมสกับมุมมนะครับ แล้วก็มุมยอดก็คือจะเป็นมุมอนะครับ เพราะฉะนั้นด้านประกอบมุมยอดก็จะเป็น มอกับอสนะครับ แล้วก็ลากจากมุมยอดไปตั้งฉากกับฐาน ที่จุดทอเหมือนเดิมก็คือ จะเป็นส่วนสูงนะครับ ก็คือเป็นด้านอทนะครับ แล้วก็ความสูง ก็คือ สี่จุดห้า เช่นเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับ ฐาน ฐานก็คือด้านสมนะครับฐานคือด้านสม จากนั้นมุมที่ฐานก็คือมุมสกับมุมม ต้องเอาไว้ที่ ตรงกลางนะครับเพราะฉะนั้นมุมแรกคือมุมอสมเห็นไหมครับมุมสจะอยู่ตรงกลางนะครับ และอีกมุมหนึ่งก็คือมุมมจะอยู่ตรงกลางนะครับสมอ นะครับ ต่อไปมุมยอดนะมุมยอดคือมุมอเพราะฉะนั้น ตามเข็มนาฬิกาก็ต้องอ่านว่ามุมมอส นี่ครับมุมมอส นะครับแล้วก็ด้านประกอบมุมยอดก็จะมีสองด้านก็คือ มอและ ด้านอสนะครับ ด้านมอและด้านอส ต่อไปส่วนสูงก็จะเป็นด้านทอนะครับเพราะต้องอ่านตามเข็มนาฬิกานะครับ ทอ แล้วก็ความสูงก็คือ สี่จุดห้า เซนติเมตรนะครับ อ่ะเป็นยังไงบ้างครับส่วนต่างๆของรูปสามเหลี่ยมนะครับ การอ่านชื่อด้านอ่านชื่อมุมนะครับเราเรียนมาแล้วในชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนลืมหรือยังไม่เข้าใจก็ทบทวนจากตรงนี้นะครับสังเกตการอ่านการอ่านชื่อด้านนั้นชื่อมุมนั้น เราอ่านได้สองแบบก็คือตามเข็มนาฬิกากับทวนเข็มนาฬิกานะครับเพราะฉะนั้น ในคลิปนี้นะครับและแบบฝึกหัดให้นักเรียนอ่านตามเข็มนาฬิกานะครับ เพื่อจะเป็นในแนวทางเดียวกัน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันเลย ข้อที่สามนะครับ ข้อนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้านนะครับเราก็ กำหนดฐานเป็นด้าน บี เอ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้มุมที่ฐานนะครับอยู่ตรงนี้นะครับก็คือมุม B กับมุม A จะต้องอยู่กับฐานนะครับ เสร็จแล้ว ก็จะได้มุมยอดก็คือตรงมุมที่อยู่ตรงข้ามกับฐานนะครับก็คือมุม T เมื่อได้มุมยอดก็จะได้ด้านประกอบมุมยอดนะครับ อ่าก็คือ B A T กับ ที บี นะครับ แล้วก็เมื่อลาก จากมุมยอดไปตั้งฉากกับฐานที่จุด Y เราก็จะได้ส่วนสูง วาย ที นะครับแล้วก็ ความสูงก็คือสองเซนติเมตรนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปตอบกันเลย ฐานก็คือนะครับนี่นะครับฐานด้านนี้ก็คือ B ด้าน B A นะครับมีสัญลักษณ์ขีดด้านบนนะครับอ่านว่าด้าน บี เอ นะครับ แล้วก็มุมที่ฐานนะครับก็จะเป็นมุม B กับมุม A เพราะฉะนั้นเราก็จะอ่านมุมแรกคือมุม T B A นะครับมุม B จะเป็นมุมยอดอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็มุม B A T นะครับสังเกตดีๆนะครับ ต่อไปมุมยอดก็คือมุม T ตรงนี้ตามเข็มนาฬิกาก็จะเป็นมุม A T B นะครับ A T B แล้วก็ ด้านประกอบมุมยอดตามเข็มนาฬิกาก็จะเป็น A ด้าน A T กับด้าน T B นะครับ ต่อไปส่วนสูงก็จะเป็นด้าน Y T นะ Y T แล้วก็ความสูงก็คือ สองเซนติเมตรนั่นเอง ต่อไป ข้อที่ สี่นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับรูปเดิมนะครับเพียงแค่เปลี่ยนฐานนะครับเรากำหนดด้าน ที เอ เป็นฐานเพราะฉะนั้นมุมที่ฐานก็จะอยู่มุม A กับมุม T นะครับ และมุมยอดก็จะเป็นมุม B นะครับ ด้านประกอบมุมยอดก็จะเป็น T B แล้วก็ B A ลากจากมุมยอดไปตั้งฉากที่ฐาน นะครับเราลากจากมุม B มาที่ฐานมันตั้งฉากไม่ได้ดังนั้นเราจึงต่อ จาก ฐานออกไปนะครับเพื่อลากจากมุมยอดมาตั้งฉาก กับฐานแบบนี้นะครับด้านตรงที่ต่อออกไปตรงนี้เราเรียกว่าแนวของฐานนะครับ แล้วก็ลากจากมุม B มาตั้งฉากกับแนวของฐานแทนเนื่องจากว่าเราไม่สามารถลากจากมุม B มาตั้งฉากกับที่ฐานได้นะครับ ก็ต้องต่อแนวของฐานออกมาแล้วก็ลากจากมุมยอดมาตั้งฉากกับแนวของฐานแทนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปตอบกันเลยนะครับ ฐานก็คือด้าน เอ ที นะครับ เอ ที แล้วก็มุมที่ฐานก็คือมุม B กับมุม A ใช่ไหมครับอ่ะมุม B ก็จะอ่านว่ามุม B A T นะครับแล้วก็มุม A T B นะครับนี่คือมุมที่ฐาน อ่ะส่วนมุมยอดก็คือมุม B นะครับ มุม B ก็จะเป็นมุม T B A นะครับนี่นะครับ T B A คือมุม B ตรงนี้นะครับอยู่ตรงกลางนะครับใส่สัญลักษณ์มุมให้ด้วยนะครับ ต่อไปด้านประกอบมุมยอดก็จะเป็นด้าน ที บี นะครับด้าน ที บี กับด้าน บี เอ นะครับ บี เอ อ่ะต่อไปส่วนสูงส่วนสูงนี่นะครับเราจะเอาจากมุมยอดมาตั้งฉากกับ แนวของฐานก็คือ บี วาย นะครับ ต่อไปความสูงก็คือ สามจุดแปด เซนติเมตรนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่สี่ เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนี่ยมีข้อตกลงนะครับ ก็คือนะครับ จะมีด้านสองด้านยาวเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นด้านที่ยาวไม่เท่ากันเนี่ยจะต้องเป็นฐานโดยอัตโนมัตินะครับ นักเรียนสังเกตดีๆนะครับสามเหลี่ยมหน้าจั่วจะมีด้านสองด้านยาวเท่ากันเพราะฉะนั้นด้านที่ไม่ใช่ที่ไม่ยาวเท่ากันเนี่ยเราจะให้เป็นฐานโดยอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นในที่นี้ฐานก็คือด้านมอ เมื่อทราบฐานเราก็จะรู้ว่ามุมที่ฐานก็คือมุมมนะครับกับมุมอ แล้วก็ มุมยอดก็คือด้านมุมที่อยู่ตรงข้ามกับฐานก็คือมุมสนะครับ อ่าแล้วก็เมื่อทราบมุมยอดก็จะรู้ด้านประกอบมุมยอดก็คือ ด้านอสแล้วก็สม จากนั้นลากจากมุมยอดมาตั้งฉากกับฐานที่จุดท ก็จะเรียกว่าส่วนสูงสทนะครับ แล้วก็ความสูงก็ก็คือความยาวของ ส่วนสูงนั่นเอง อ่ะฐานนะครับก็คือด้านมอนี่นะครับฐานมอ มุมที่ฐานก็คือมุมมกับมุมอเพราะฉะนั้น มุมแรกก็จะเป็นสมอนะครับ และมุมมอส นี่นะครับมอส ต่อไปมุมยอดก็คือมุมสตรงนี้นะครับอ่านว่ามุมอสมนะครับ จากนั้นด้านประกอบมุมยอดก็จะเป็นด้านอส และด้านสมนะครับ จากนั้น ส่วนสูงก็คือด้านสทนะครับด้านสท แล้วก็ความสูงก็คือ สี่จุดสี่ เซนติเมตรนั่นเอง อ่ะนี่คือรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับอย่าลืมนะครับว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วจะมีด้านสองด้านยาวเท่ากัน ด้านที่ไม่เท่ากันนะครับจะกลายเป็นฐานทันทีโดยอัตโนมัตินะครับต่อไปมาดูอีกรูปหนึ่งนะครับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากก็คือมีมุมฉากหนึ่งมุมนะครับ ตรงนี้ส่วนประกอบ ก็มีการเรียกก็จะแตกต่างจากรูปอื่นๆนะครับอ่ะรูปแรกอันแรกเลย เรามาบอกว่าตรงไหนคือมุมฉากนะครับ ตรงนี้นะครับมุม A คือมุมฉากเพราะฉะนั้นด้านที่ประกอบขึ้นเป็นมุมฉากเราจะเรียกว่าด้านประกอบมุมฉากนี่นะครับ ส่วนด้านที่อยู่ตรงข้ามอย่างนี้นะครับตรงข้ามมุมฉากก็จะเรียกว่าด้านตรงข้ามมุมฉาก เพราะฉะนั้นนะครับมุมฉากก็คือมุม ซี เอ ที นะครับตรงที่เป็นมุมฉากจะต้องอยู่ตรงกลางนะครับคือมุมยอดนี่นะครับ ซี เอ ที แล้วก็ด้านประกอบมุมยอดก็คือด้าน ซี เอ และด้าน เอ ที นะครับด้าน ซี เอ และด้าน เอ ที แล้วก็อีกอันนึงก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือด้าน ที ซี นะครับด้าน ที ซี เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนพอเข้าใจหรือไม่ ถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนดูตัวอย่างนะครับดูให้ดีนะครับ ตรงที่จะทำให้สับสนคือการอ่านชื่อด้านและอ่านชื่อมุมนะครับ การอ่านนั้นอ่านได้สองวิธีก็คืออ่านตามเข็มนาฬิกาหรืออ่านทวนเข็มนาฬิกานะครับแต่ในคลิปนี้นะครับเพื่อเป็นแนวทางเดียวกันครู ให้นักเรียนอ่านตามเข็มนาฬิกานะครับ เมื่อนักเรียนดูจนเข้าใจแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าจะสรุปได้อย่างไรกันบ้างนะครับ ส่วนสรุปส่วนต่างๆของรูปสามเหลี่ยม เมื่อกำหนดด้านใดด้านหนึ่งเป็นฐานของรูปสามเหลี่ยมนะครับ มุมที่มีฐานเป็นแขนหนึ่งของมุมเราจะเรียกว่ามุมที่ฐาน มุมที่อยู่ตรงข้ามกับฐานเรียกว่ามุมยอด ด้านแต่ละด้านที่เป็นแขนของมุมยอดเรียกว่าด้านประกอบมุมยอด สำหรับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ด้านที่ประกอบกันเป็นมุมฉากเรียกว่าด้านประกอบมุมฉาก แล้วก็ด้านที่อยู่ตรงข้ามกับมุมฉากเรียกว่าด้านตรงข้ามมุมฉาก นี่คือสิ่งที่เราเรียนในคลิปนี้นะครับถ้านักเรียนเข้าใจแล้ว เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดออนไลน์กันเลย ขั้นแรกนะครับ นักเรียนก็ไปที่กลุ่มนะครับ แล้วก็ไปคลิกลิงก์นะครับที่อยู่ในกลุ่มก็จะปรากฏต่างๆนี้ขึ้นมา จากนั้นนักเรียนก็พิมพ์ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ เมื่อพิมพ์ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่เสร็จแล้วนะครับ นักเรียนก็ไปเติมคำตอบนะครับ ตามรูปภาพที่ให้มานะครับ แบบนี้นะครับ ข้อหนึ่งก็คือฐานก็คือด้านปอนะครับ ก็เติมมุมยอดเติมมุมที่ฐานส่วนด้านประกอบมุมยอดส่วนสูงก็ความสูงเติมลงไปทำไปเรื่อยจนถึงข้อที่สี่นะครับอ่ะข้อที่สามกับข้อที่สี่นะครับ เวลานักเรียนเติมต้องเติมเป็นภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ เพราะว่าในรูปภาพนั้นเป็นภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ เมื่อเติมเสร็จทั้งสี่ข้อแล้วนะครับ เลื่อนมาด้านล่างจะมีปุ่มสีฟ้าที่เขียนว่า finish นะครับ นักเรียนก็คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็พิมพ์ชื่อนามสกุลของตัวเองให้เรียบร้อย แล้วก็คลิกคำว่า send นะครับ แล้วก็คลิกคำว่าตกลง ก็จะมีคะแนนปรากฏขึ้นแบบนี้นะครับ เมื่อมีคะแนนปรากฏขึ้น แสดงว่าแบบฝึกหัดของนักเรียนส่งมาถึงครูเรียบร้อยแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ